สวัสดีครับ พบกับ MotorGo อีกแล้วนะครับ ผมเพชร
มอส
วันนี้เราพาไปไหนพี่วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวเนาะเป็นอีกมุมหนึ่งของจังหวัดโคราช EP ที่แล้วเนี่ยเราไปเรียนกันในสนาม ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติ
รับเกียรติ
จาก
อาจารย์น้อยครับ
เป็นคนพานำลายการเข้าโค้งจริงๆเนี่ยที่วังน้ำเขียวเนี่ยจะเป็นยังไงต่างจากสนามยังไง มาดูกัน
มีคนเขาคอมเมนต์มาอยากดูวิธีการสาธิตการล้มแปะพี่ ไม่แน่เดี๋ยวทริปนี้อาจจะได้เห็นกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องขับขึ้นเขากันด้วย อาจจะมีภาพช็อตเด็ดๆให้ดู
มันล้มจริงเจ็บจริง
จะมาอะไรกับรถผมนี่
นี่คันนี้เขามีกระป๋องน้ำอัดลมด้วย
พกน้ำหอมฉีดตัวตลอดเลยเนี่ย
เมื่อกี้รถ Fortuner ออกมาน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
เป็นรถยอดฮิตจริงๆนะ Fortuner เนี่ยนะเฮียขับรถโดยแท้
เส้นทางที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ เป็นโค้งที่ต้องระวังพอสมควร วิ่งผ่านเส้น8ริ้ว พนมสารคาม เขาหินซ้อนมาเรื่อยๆเนี่ยจนถึงกบินทร์บุรี เราต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากเส้นทาง ตรงถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะพอสมควรนะครับ ถึงขนาดที่ทำให้ผู้ร่วมทริปของเราเนี่ยพี่เอที่ขับ StreetGlide CVO ของเราเนี่ยโช้คแตกไปข้างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆที่มาเส้นทางนี้ก็ระมัดระวังดูกันให้ดีๆด้วยนะครับ
วันนี้มีอาจารย์ใหญ่มาคุมงานเอง
อาจารย์น้อยอาจารย์
อาจารย์ใหญ่อาจารย์น้อย
อาจารย์น้อยตามมาคุมงานติดแหกโค้ง
น้อย ชื่ออาจารย์น้อยแต่ว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ของพวกเรานะครับงงไหม
ไม่ใหญ่
ไม่
ไม่มี
ไม่ใหญ่แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปวนอ่าง
ไปบนอ่างครับ
กี่รอบ
แล้วแต่
หลายๆรอบ
อ่างอะไร อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้
ถ้าเพลียก็เข้าที่พัก
เดี๋ยว
ที่ผ่านมามันเป็นโค้ง high speed นะขึ้นเขาใช้ความเร็วมีบางช่วงที่ทิ้งอาจารย์หายไปเลยพอลาเลี้ยวเข้าเขาแผงม้าจะเป็นโค้งค่อนข้างแคบวิวสองข้างสวยอาจารย์จะนำเข้าลายนี้ออกลายนั้น
ครับ
สภาพถนนจริงมีทั้งรถทั้งหินทั้งทรายทั้งหมาทั้งแมวเราจะใช้ความเร็วเหมือนในสนามไม่ได้แล้วจริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาจะขับไม่ได้แล้วคันนี้เอารถไปคืนแล้วผมได้ไปตามกลับมา
ต้องมีสองขา
<laughs> ก็ให้มาเรียนกับอาจารย์เอาความแม่นยำ
วันนี้นะคันนี้มันเตรียมตัวลอกเก็บปลาดุกแล้วเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวจะพับให้ดูใจเย็นๆ
โดยรวมวันนี้โอเคแล้วในการขับเยี่ยมเลยแบบขี่ดีเลยครับ
ใช่ไหม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ผาเก็บตะวันเรียบร้อยแล้วนะครับ จะอยู่ในอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ เขาจะอนุรักษ์ป่ามากๆนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยให้ยิงหนังกระติกเนี่ยลงไปเพื่อที่ว่าพอลงไปปุ๊บมันจะเป็นการปลูกป่า บอกได้เลยว่าสวยมากต้องมา เป็นไงพี่
มันดีครับ
มันดี
แต่มีรถจะได้เข็นอยู่2คัน CVO เนี่ยแดกน้ำมันมาก เติมเต็มถังพร้อมกันของเรายังเหลือครึ่งถังเลย CVO หมดถังแล้ว
เรายังเหลือได้อีกร้อยกว่าโล
150
150 โล CEO กันงั้นนะ
หาว่าลำโพงเยอะแดกน้ำมันไม่เกี่ยวกับลำโพงเลยครับเขาเอาสูตรไหนมาคำนวณ
ตอนมาปุ๊บตอนจอดอยู่ที่เรเวโรนาทับลานโอ้โหลำโพงหลุด
CVO ใช้กาวแปะ
CVO จีน
เหลือขับได้อีกประมาณ20กว่าโลครับเป็นไงพี่บรรยากาศที่นี่
บรรยากาศดีมาก
ดีมาก
ทริปนี้พวกเราแวะพักกันที่เวลาเวนครับ ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่อยู่ท่ามกลางภูเขาและรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ
เตรียมตัวออกเดินทาง เรากำลังจะไปทอสคานาและ Please Don't Tell นี่พระเอก AV ครับหนังโป๊ เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวจะพับให้ดู
เรียบร้อยเลยไง คนหนักเลย
อยู่ๆรถบรรทุกมันยูเทิร์นตัดหน้าเลยครับเราก็เบี่ยงออกขวาแล้วก็เปิดคันเร่งก็เราลงไปคุยกับรถนะครับว่าทำไมถึงทำอย่างนี้มันอันตรายไม่ใช่สามแยกไม่ใช่จุดยูเทิร์น
ริมถนนแบบว่าสองเลนอย่างนี้เลย
ริมถนนธรรมดาอย่างเงี้ย เขาไม่มองข้างหลังเลยฮะอันตรายมากนะครับถ้าเราเบรกชนเขาเพราะว่าความเร็วเราจะช้าลงถ้าเราพลิกออกไปขวาและเปิดคันเร่งออกก็สามารถที่จะพ้นตรงนั้นได้ต้องคาดคะเนว่ารถเขาอะจะยังไงอุบัติเหตุบนถนนเนี่ยอยู่ที่จังหวะ
ชน อันนี้ กล้องจับอยู่เนี่ยไม่เกิน80นะถือว่าโชคดีมากๆนะดีที่ไม่เป็นไรทริปนี้เป็นไงบ้างเจอหลายเหตุการณ์เลยวันนี้ล้มแปะออกมาจากที่พักล้มแปะเฉยเลยหวาดเสียวมากๆเป็นจังหวะที่อาจารย์น้อยนะครับผู้นำทริปของเราเนี่ยคือกำลังจังหวะจะแซงอยู่ปุ๊บรถบรรทุกเนี่ยอยู่ดีมันจะยูเทิร์นเลยโดยที่ไม่มองข้างหลังนะครับมันไม่ใช่จุดยูเทิร์น
ควรปลอด
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
ทุกเมื่อ
ทุกเมื่อจริงๆใจคนที่เพิ่งขี่ <laughs> จะสู้ต่อหรือว่าจะหยุดแค่นี้
ใจเขาเสียเลยนะรู้สึกได้เลยใช่ไหม
รู้สึกว่าชีวิตมีอยู่แค่เสี้ยววินาทีนั่นเอง
ใช่ใช่
ในตอนขากลับเนี่ยพวกเราก็ไม่ได้กลับทางเดิมนะครับ พี่ๆที่มาด้วยเนี่ยเขาแนะนำให้กลับทางเขาใหญ่ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่สวยเหมาะสำหรับ biker อย่างเราที่อยากจะเล่นโค้งสวยแค่ไหน ดูไปพร้อมๆกันครับ
วันนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางของเรา
ใช่ Daily Home
เนาะสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยดีกว่าสำหรับอาจารย์ที่มากับเราว่ารู้สึกยังไงบ้างครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทางกลุ่มพวกเราได้ให้อาจารย์เป็นเหมือนเป็นพี่เลี้ยงดีกว่าทุกคนขับขี่ดีมากดูจากมอสนะครับปลอดภัยอาจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทริปหน้าชวนอาจารย์มาด้วยนะ
ยินดีเลยครับผม
ชอบ
ทริปนี้ก็คืออย่างที่บอกครับว่าวันนี้พาเขามาถนนจริงระยะทางก็ค่อนข้างจะถือว่าไกลนะ
ค่อนข้างไกล
ได้เห็นเขาขับจริงล้มจริงได้เห็นแล้วว่าคนที่ไม่เคยใช้มอเตอร์ไซค์เลยแล้วก็ซื้อคันใหญ่เลยไม่มีอะไรที่จะทำไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเส้นทางจะพาเราไป
ใช่
ตลอดเวลาที่อยู่บนถนนเนี่ยเราต้องระมัดระวังทั้งตัวเราและคนอื่นด้วย
ทริปต่อไปเราจะไปไหนพี่มอส
จะล้มอีกไหมจะแปะอีกไหม
จะล้มอีกไหมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TheSuffix ของเรานะครับ